Good day everybody สวัสดีทุกคนนะครับ จังหวะนี้ผมคิดว่าต้องทำอันนี้แหละ อารมณ์มันได้อยู่ ก็คือจะมาต่อภาค สอง ของเรื่อง uh, possessive adjective นะฮะ ก็คือคำคุณศัพท์ที่แสดงความเป็นเจ้าของที่ผมเคยทำมาแล้วหนึ่ง part หนึ่ง episode ก่อนหน้านี้นะฮะ ก็คือเราได้ยกตัวอย่างคำไปแล้วทั้ง เจ็ดคำที่ใช้ในเรื่องนี้ แต่มาวันนี้เราจะขยายความต่อนะครับ คราวที่แล้วเราเปรียบเทียบให้ดูว่าประธานตัวนี้กลายมาเป็นคำนี้อะไรเงี้ยจาก I เป็น my you เป็น your อะไรนะฮะก็ไปเปิดทบทวนดู วันนี้เราก็จะเอาคำเจ็ดคำนี้มายกตัวอย่างให้ดูเป็นประโยคตัวอย่างจริง ๆ ในเชิงปฏิบัตินะฮะอ่าเมื่อนำมาใช้จริง ๆ เนี่ยนะจะยังไงคำกลุ่มนี้จะมีอยู่เจ็ดคำนะฮะเจ็ดคำเพราะว่าประธานมีทั้งหมดเจ็ดคำนั่นแหละอ่ะโอเคเจ็ดคำนะฮะเห็นไหมฮะโอเคเนี่ยเจ็ดคำเนี้ยทุกคำแปลว่าของหมดเลย มันมาจากคำเดิมของมันก็คือฉันเป็นของฉัน คุณก็เป็นของคุณ พวกเราก็เป็นของพวกเรา พวกเขาก็กลายเป็นของพวกเขานะฮะเขาก็เป็นของเขา หล่อนหรือเธอที่เป็นผู้หญิงก็เป็นของเธอของหล่อน it ที่ไม่ใช่คนนะฮะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตไม่ใช่สิที่เป็นสัตว์หรือสิ่งของที่ไม่ใช่คนอะพูดง่ายก็เป็นของมันไปก็ว่าไป it นี่จำง่ายเติม s เฉยๆนะฮะทั้งเจ็ดคำเนี้ยสาระสำคัญมีอยู่นิดเดียวเองคือ เราเอาทุกคำเนี่ยไปวางหน้าคำนามอะไรก็ได้นะครับคำนามมีมากมายมหาศาลคำนามคืออะไรอะคนสัตว์สิ่งของสถานที่ หรือแม้แต่สิ่งที่ไม่มีรูปร่างตัวตนนำมาทำสิ่งที่ถูกพูดถึง แต่มันเหมือนกับว่า มีอยู่จริงแต่อาจจะไม่มีรูปร่างตัวตนเนี่ยเยอะแยะมากมายฮะเช่นพวกความรักความดีอะไรเงี้ยนะภูตผีปีศาจอะไรก็แล้วแต่อากาศสิ่งที่มองไม่เห็นได้หมดเลย ถ้ามันต้องการสื่อความหมายว่าเป็นของใครสักคนนึงเนี่ยที่ไม่ได้บ่งบอกว่าชื่ออะไรนะ แต่เป็นของบุคคลบุคคลหนึ่งอ่ะอ่าก็เอาคำพวกนี้มาวางได้เลยเนี่ยหลักการใช้มันก็ประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้น เราก็สามารถเอาคำพวกนี้ไปวางหน้านามอะไรก็ได้ เช่น my family นะอย่างนี้นะฮะหลักการคืออะไรเนี่ยคำนามมาแล้ว family เป็นคำนามถูกไหมคำนาม n จุดแล้วกันนะง่ายๆ คนไทยจะพูดว่าครอบครัวของฉัน ฝรั่งพูดไง ของฉันครอบครัว ฝรั่งเอาของขึ้นก่อน เนี่ยทุกคำที่เห็นวันนี้เหมือนกันหมดเลยอ่ะ my family ครอบครัวของฉัน คนไทยพูดอย่างนี้ ฝรั่งพูดของฉันครอบครัว อ่าโอเค <coughs> คำไหนก็ได้นะอ่ะคำที่สอง your นะ อะไรดีอะ your country อ่ะแปลว่าอะไรอ่ะตัว n นะ ประเทศของคุณเห็นไหม country ก็คือคำนามนะสิ่งสิ่งหนึ่งอะประเทศของคุณฝรั่งพูดไง ของคุณประเทศ เขาพูดอย่างนี้ก็จริงแต่หน่วยในความคิดของเขาเนี่ยก็แปลเหมือนเรานี่แหละ เพียงแต่ว่าเขาเอาคำมาสลับกับเรา เขาจะเอาสิ่งที่ถูกขยายเนี่ยเอาเอาคำขยายมาขึ้นก่อน แล้วเอาสิ่งถูกขยายไว้ข้างหลัง สิ่งถูกขยายก็คือคำนามถูกไหมอ่ะตัวอย่างต่อไป เอาดีอ่ะอะไรดีอ่ะ our hour จริงๆมันออกเสียงว่า hour hour ไม่ใช่ hour นะ hour คือชั่วโมงนะฮะ hour ชั่วโมง แต่นี่ hour นิดเดียวสั้นๆอ่ะอันนี้แล้วกันง่ายๆ our house บ้านของเราเราอยู่กันหลายคนนี้นะเนี่ยผมก็เอามาให้ดูอย่างละคำสองคำอ่ะ their car รถของพวกเขาเนี่ย พวกเขาเป็นเจ้าของรถด้วยกันหลายคนเงี้ย ให้สังเกตว่าทุกข้อต้องแปลจากข้างหลังไปข้างหน้าหมดเลย สลับที่กับภาษาไทยนี่แหละ ไทยพูดยังไงฝรั่งก็พูดสลับไป ใช่ไหมอ่า his daughter อ่า daughter คำนามจะเป็นอะไรก็ได้นะ คนเนี่ย daughter เนี่ยลูกสาวเนี่ย คน สิ่งของ car เนี่ยเห็นไหมสถานที่ house เนี่ยประเทศเนี่ยหรือเป็นองค์กรหน่วยอะไรก็ได้เนี่ย family เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมอ่ะดูสัตว์สักข้อหนึ่งอ่ะ her parrot สมมติว่าเธอเลี้ยงนกแก้วไว้ตัวหนึ่งเนี่ย her parrot นกแก้วของเธอหรือของหล่อนผู้หญิงเป็นเจ้าของใช่ไหมก็ใช้ her อ่ะกรณีของ it อ่ะขอขยับนิดนึงเดี๋ยวไม่เห็น สมมติประธานของประโยคเออเจ้าของของสิ่งนี้เป็นสัตว์เช่น เป็นเป็นหมาเงี้ย its tail หางของมันเห็นไหม its แปลว่าของมัน แสดงว่าประโยคนี้เป็นหางของสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะเป็นหมาเป็นแมวเป็นอะไรก็ได้ หางของมัน เห็นไหมฮะ ทุกข้อสิ่งที่เหมือนกันคืออะไรแปลจากข้างหลังไปข้างหน้า ลูกศรย้อนกลับอย่างนี้เนี่ยเหมือนกันหมดเลย เขากับเราพูดสลับกันนะฝรั่งกับไทยคำพวกนี้วางตรงไหนของประโยคก็ได้นะฮะ จะอยู่หน้าอยู่กลางอยู่ท้ายประโยคประโยคจะสั้นจะยาวไม่สำคัญไม่ใช่สาระสำคัญเลย สาระสำคัญคืออย่างเดียวเลยคือต้องมีคำนามตามหลังคำชุดนี้นะฮะย้อนกลับไปที่ข้างบนนิดนึงอย่างผมวงไว้นะคำชุดนี้นะฮะจะไม่สามารถเอาไปใช้งานอะไรได้เลย ถ้าขาดคำนามพวกนี้มาตามหลังคำนามอะไรก็ได้ คุณอยากพูดถึงอะไรคุณใส่ไปเลย แต่เวลาแปลคุณต้องแปลจากข้างหลังมาข้างหน้า อย่างนี้เสมอเป็นกฎนิรันดรเลยนะ ต้องใช้อย่างนี้ตลอด อืมห้านาทีกว่าอ่ะเอาเป็นว่าผมจะให้มันจบใน episode นี้เลยแล้วกัน ไม่ต้องมี episode สามเพราะฉะนั้นเอาตัวอย่างประโยคไปดูสักเล็กน้อยนะ My นะ father พ่อของฉันนะ died มาประโยคแรกกับประมงคลเลย อันนี้เรื่องจริงฮะ นี่พูดถึงพ่อผมเลยนะ เรื่องจริง My father died eight years ago อ่าประโยคนี้เป็นรูปอดีตนะฮะ พ่อของผมเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเมื่อ แปด ปีที่แล้ว นี่เรื่องจริงเลย ผมเอาชีวิตจริงมาเล่นเลยเนี่ยนะ เป็นดราม่าเลยอ่ะไม่ได้ไม่เลิกเศร้าไปนานแล้ว มีแต่คิดถึงกันอ่ะพ่อของผมเสียชีวิตไปเมื่อ แปด ปีที่แล้ว เห็นไหมฮะพ่อก็คือคำนาม my father ฝรั่งพูดยังไง พ่อของผมของผมพ่อของฝรั่งพูดกับอย่างนี้อ่าอ่ะ Your money is in the drawer รู้จักไหมครับ drawer ลิ้นชักนะฮะ เงินของคุณให้สังเกตอันไหนมานี่คือคำนาม เงินของคุณอยู่ในลิ้นชักนะนะ drawer ลิ้นลิ้นชักนะฮะ เนี่ยทุกข้อก็จะเป็นอย่างนี้หมดเลย จริงๆ เราจะเอาวางเอาคำพวกนี้วางตรงไหนก็ได้นะ ขอเพียงแค่มีนามตามหลังอะอืมอ่ะสมมติเปลี่ยนรูปรูปวิธีการวางบ้าง Do you know อ่า our country เห็นไหมสังเกตเราก็ย้ายไปไว้ข้างหลังมันก็ได้นี่คำว่า our อยู่นี่ประโยคที่สามแปลว่าไง เดี๋ยวแบ่งนิดหนึ่งจะมองเห็นชัด คุณรู้จักประเทศของเราไหม เห็นไหมวิธีการแปลก็คือจากข้างหลังมาข้างหน้าเห็นไหมฮะเนี่ยแปลจาก country กลับมา คุณรู้จักประเทศของเราไหม ฝรั่งพูดไงของเราประเทศก็สลับกัน เป็นแบบนี้เสมอฮะ เป็นกฎนิรันดร์เลยนะ อ่ะ อีกสักตัวอย่างสองตัวอย่างหมดเวลา <laughs> นะฮะ อ่า I know their อ่ะ I know their family พอไหม very well อ่า เห็นไหมสังเกต their อยู่หน้าอะไร family คำนาม ฉันรู้จักครอบครัวของพวกเขาดีมากๆ เนี่ยอ่านี่นี่คือตัวอย่าง ผมก็ยกมาให้ดูเยอะๆนะฮะ จะได้เออเข้าใจนะฮะ ตัวอย่างต่อไป We like his uh, brother อ่านะฮะ very much อ่าประโยคนี้แปลว่าอะไรอ่าประโยคอะไรก็ได้อ่ะพวกเราชอบน้องชายของเขามากๆเลยอ่าเห็นไหมคำว่าน้องชายของเขาแปลจากข้างหลังมาข้างหน้าน้องชายของเขาเนี่ยเป็นอย่างนี้เสมอ คุณจะเขียนประโยคอีกสักกี่ร้อยกี่พันประโยคก็ใช้หลักการนี้ง่ายๆนำคำที่เป็น possessive adjective เนี่ยนะฮะคำที่แสดงความเป็นเจ้าของเนี่ยมาวางหน้าคำนามแล้วแปลจากข้างหลังมาข้างหน้า แค่นี้เองหลักการง่ายมากเลยจำเอาไว้แล้วกัน เอาไปเขียนประโยคอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของประโยค ก็นำคำพวกนี้ไปอยู่หน้าคำนามแปลจากข้างหลังมาข้างหน้า จะเป็นประธานของประโยค เป็นกรรมของประโยค เป็นส่วนขยาย เป็นอะไรก็แล้วแต่ จะต้องวางงี้เสมอฮะ เอาเป็นว่า ตรงเนี้ยไม่ยากอะไร เดี๋ยวถ้าวันหนึ่งมีโอกาสผมจะเอาอีกเรื่องหนึ่งมาเปรียบเทียบให้ดู ซึ่งมันเป็น possessive pronoun เป็นคำสรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของเหมือนกัน แต่วิธีการใช้นั้นต่างกับเรื่องนี้พอสมควรนะครับ เอาไว้เจอกันถ้ามีโอกาส เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็มีแค่นี้จบแค่นี้นะฮะแหมแน่นหน้าจอเหลือเกินอ่ะ ผมพอเห็นนะฮะ ตัวอย่างพวกนี้เล็กๆน้อยๆนะฮะเอาไว้ดูเป็นตัวอย่างได้ ไปหัดแต่งประโยคไว้เยอะๆจะได้เก่งๆนะคำพวกนี้ได้ใช้แน่ๆเพราะว่าในชีวิตประจำวันเขาใช้พูดกันอยู่ทุกวันฮะ โอเคนะ ถ้าไม่เข้าใจตัวไหนก็ ถามมาได้ ยินดีตอบเสมอ ถ้าเห็นเป็นประโยชน์ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับแหมพูดเร็วเหนื่อย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย